สวัสดีค่ะ พบกับ Gowithus ป้ากันอีกแล้วนะคะ วันนี้พอบจะพาทุกคนมารีวิวเต็นท์กันนะคะ โอเค เอาละค่ะ ก็พอบจะมารีวิวเจ้าตัวเต็นท์ DoD EI กันนะคะ เริ่มจากตัวเต็นท์กันเลยค่ะ ด้านบนของเต็นท์นะคะ เขาก็จะทำจากผ้า TC ค่ะ ผ้า TC คุณสมบัติดีอย่างไร ดี เพราะว่าหนึ่งเลยเป็นผ้าที่โปร่งนะคะ ทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกค่ะ และมีน้ำหนักที่เบากว่าผ้า cotton canvas ค่ะ คุณสมบัติเขาก็ กันละอองน้ำได้นะคะ แต่ว่าบางที ถ้าน้ำค้างแรงมากๆค่ะ อาจจะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
คอนเดน
โอเค มี condense ใต้ tarp ใต้ข้างในอะค่ะใต้ของตัวเต็นท์ใต้หลังคา
ใต้หลังคา
เมื่อคืนลองดูแล้วค่ะ เพราะว่า น้ำค้างแรงก็จะมีเป็นแบบเกาะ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 นะคะ แต่ว่า ถ้ามือเราไม่ไปโดน
มือไปโดน
<laughs> มันก็จะไม่กระเด็นลงมา แต่มือพอไปโดนเนี่ยมันก็กระเด็นลงมาปุ๊บนะคะ แต่อันนี้ก็จากความรู้สึกของเราเองที่เราใช้ผ้าแคนวาสนะคะ มันก็สามารถเปรียบเทียบกันได้เลย อันนี้รีวิวให้ทุกคนได้ดู เดี๋ยวคืนนี้จะถ่ายให้ดูนะคะ ว่าหน้าตามันเป็นยังไง ถัดมานะคะ เป็นตัวของด้านล่างของเต็นท์ค่ะ ด้านล่างของเขานะคะ ก็จะเป็น PU ค่ะ เนื้อผ้า PU ก็โปร่งสบายเหมือนกันนะคะ มันมีน้ำหนักเบาค่ะ lightweight เวลาทุกอย่างมารวมกันแล้ว น้ำหนักมันก็จะไม่ได้หนักมากนะคะ
กันน้ำดี
สะดวกสบายกับการพกพาค่ะ แล้วก็ เนี่ยมันก็จะโปร่งๆอย่างเงี้ยนะคะ ตัวเต็นท์ของ DOD EI นะคะ คุณสมบัติของเขาอีกอย่างหนึ่งพอเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะรู้หน้าต่างของเขาอะค่ะ จะมีล้อมรอบของตัวเต็นท์เลยนะคะ จุด ที่ใหญ่ที่สุดก็คือด้านหน้าและด้านหลังของตัวเต็นท์ค่ะ สามารถเปิดออกมาแล้วก็พันขึ้นได้เลยนะคะ สามารถ เปิดรับลมได้ดีเลย แล้วก็ตรงตัวของข้างๆเขาอะค่ะ ถึงแม้ว่าจะเปิดไม่ได้ แบบเปิดแบบ open ออกมาไม่ได้ แต่ว่าก็สามารถเปิดแล้วมองเห็นออกมาข้างนอกได้นะคะ เมื่อเช้าอากาศดีมาก นอนอยู่ข้างใน เปิดตรงเนี้ยก็คือแบบมีลมแบบโกกเข้ามาตรงหน้าพอดีเลยอะเพราะว่ามันอยู่ในระดับที่เรานอนพอดีเลยนะ ก็ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็น เบื้องต้นและมาดูตัวเสาของเขานะคะ เสาของเขาก็จะเป็นเสาอลูมิเนียมนะคะ เสาอลูมิเนียม สีออกทองๆเนาะ
อืม
สวย ก็เนี่ยค่ะ ก็มีเสา ค้ำกลางนะคะ 1 2 2 แล้วก็เสาที่ค้ำด้านข้างนะคะ ทั้งหมด 4 มุม ตัวเต็นท์ตัวนี้ค่ะ ประกอบไม่ได้ยากเลยนะคะ ตอนที่ประกอบก็ทำเหมือนกันกางเต็นท์กางกับกาวชีตก่อน แล้วก็กางตัวเต็นท์ออกมา ตอกสมอให้ครบ 4 มุมเหมือนกันนะคะ แล้วก็ เอาเสาค้ำกลางขึ้น ดึงตัวเชือกนะคะ ตอกสมอ แล้วก็มาเอาตัว
ตัวมุม
ข้างๆมุมเนี่ยค่ะ ขึ้นเป็นมุมๆเป็นจุดทั้ง 4 มุม แค่นั้นค่ะ ก็เรียบร้อยแล้ว การบิวตัวเต็นท์ตัวนี้ก็คือแบบง่ายมากนะคะ เหมาะกับคนที่ชอบ น้ำหนักเบา แล้วก็ไม่เน้นแบบประกอบอะไรวุ่นวายนะ เน้นความสะดวกสบายเหมือนเราเป็นต้น โอเค ถัดมาเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูด้านในของตัวเต็นท์ว่าตอนที่เราอยู่ข้างในนั้นเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาดูเพิ่มเติมนะคะ ที่พอบอกว่าตรงหน้าต่างเขาสามารถเปิดและปิดได้ ตรงนี้ค่ะ เขาก็จะมี มุมที่พับนะคะ อันนี้คือเวลาที่ฝนตกแล้วก็ปิดลงมา ฝนก็จะ ไม่เข้าหรือเปล่า ยังไม่เคยลองตอนฝนตก ไม่รู้ <laughs> อยากภาวนาให้ฝนตกมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่ว่าฝนมันไม่ตกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ปิดน้องได้ แล้วก็ตอนเปิดอะค่ะ เนี่ยมันสามารถเปิดแบบ เป็นอย่างนี้เลย เหมือนนอนมุ้งอะ
อืมมันมั่วอืม
เหมือนนอนมุ้งบ้านนอกอะ เรามาดูตัวตะข่ายใกล้ๆค่ะ ตัวตะข่ายเขาก็ไม่ได้มีความ หนา และบางไปนะคะ
ไม่ที
ไม่ถี่ไม่หมายถึงความหนาด้วยไง
ไม่ที อืม
ความหนาเขาก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเค ไม่ได้หนาแบบ ไม่ได้หนามาก ไม่ได้สองชั้น แต่ก็คือชั้นเป็นชั้นเดียว แต่ว่ายังมีความแบบระบายอากาศได้ดีนะคะ จริงๆน้องอ่ะไม่ควรออกมาหน้าฝนในความคิดนะ
อืม
ควรไป
หน้าร้อน
หน้าร้อน หรืออาจจะมีฝนบ้าง แต่ก็
หรือไปทะเลอย่างเงี้ย
ทะเลได้ แต่ก็ไม่ควรแบบเจอฝนแบบจังๆอ่ะ ถ้าเจอฝนแบบจังๆก็ กลัวอยู่อันนี้ไม่รู้นะคะ
อืม
ยังไม่เคยเจอ ก็เดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เข้าไปดูด้านในกันเลยนะคะ ว่า สามารถ วางอะไรได้บ้าง แล้วก็สามารถนอนได้กี่คนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือด้านในของเจ้า DOD นะคะ ก็กว้างใหญ่ใส่เตียงเบสเวย์ขนาด 5 ฟุตได้ 1 หลัง และ ความสูงของเตียงก็ประมาณ
หนึ่ง
51 เซนนะคะ ก็ถ้าอยู่ตรงนี้ หัวอาจจะติดนิดนึง ตรงนี้ก็โอเคนะคะ ไม่ได้หัวติด ใครที่นอนดิ้นไม่ควรไปนอนข้างในนะคะ
อืม
<laughs> ถ้าดิ้นไปดิ้นมาแล้วเดี๋ยวชน แล้วก็มันก็จะรำคาญเนาะ พื้นที่ยังมีเหลือ อยากจะใส่โซฟาเบดเข้ามาก็ยังได้เลย ที่เป็นเตียงพับอย่างเงี้ย แล้วก็นอนอีกคนหนึ่งอะ
อ๋อ
ถ้ามีคนนอนสัก3 คนเนาะ
อืมอืม
แล้วก็ยังเหลือที่ตรงกลาง
ที่เป็นเตียงพับเหมือนของ DOD ใช่ไหมที่ยกหน่อยหนึ่ง
ใช่ ใช่ถ้าเตียงแบบเตียงยกสูงขึ้นมาเนี่ยใส่ได้อีกอันหนึ่งเลยได้อีกหนึ่งหลัง
อืม
แล้วก็น่าจะพอดีกับตรงตัวหน้าต่าง
หน้าต่าง
แล้วก็จะมีลมโกกด้วย เห็นไหมคะว่าข้างในอ่ะ เห็นตรงนั้นอ่ะ มันมีลมโกกเข้ามานะคะ ก็มุ้งเขาก็กว้างใหญ่นะ ดูจากตรงนี้ นี่นะคะก็เป็นตัวหน้าต่างน้อยๆ เผื่อว่าฝนตก เราก็เปิดหน้าต่างตรงข้างบนได้นะคะ เพื่อระบายอากาศค่ะ นี่ แล้วเขาก็จะมีที่แขวนมาให้เราด้วยนะคะ เนี่ย สามารถแขวนตะกงตะเกียงอะไรก็ได้ค่ะ ก็ตัวเต็นท์ของเขานะคะจะมีทั้งหมด2สีค่ะ สีที่เราใช้อยู่ก็จะเป็นสีกากีนะคะ แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งเป็นสีเขียวเขียวแบบเขียวขี้ม้านะคะ ถัดมา ตัวขนาดของเต็นท์ของเขาจะอยู่ที่2เมตร4คูณ2เมตร7สูง2เมตรนะคะ ก็เป็นสำหรับแบบใครที่ชอบความกว้างขวางนิดนึง ก็จะรู้สึกว่า มัน กว้างโปร่งสบายนอนได้หลายคนนะคะ รู้สึกว่าไม่อึดอัด อย่างน้อยมันมีพื้นที่ที่รู้สึกว่ามีสูงมีต่ำ มันก็ทำให้ความรู้สึกของคนที่อยู่ข้างในไม่ค่อยอึดอัดเนาะ แล้วก็ คนนอนจริงๆก็น่าจะได้ประมาณ 5-6 คน
ถ้านอนกับพื้น
ถ้านอนกับพื้นใช่ เพราะว่าอันนี้จริงๆก็นอนได้2คน แล้วก็มีอีก1คน 1คนข้างล่างก็ยังได้เลย ถ้าไม่มีของนะคะ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เป็นการทำให้ทุกคนที่กำลังมองหาเต็นท์ แล้วอยากตัดสินใจจะซื้อเต็นท์สักหลังมาใช้งานนะคะ เต็นท์หลังนี้ก็เป็นเต็นท์ที่เหมาะกับหน้าร้อน เหมือนประเทศไทยบ้านเรานะคะ อันนี้พอบก็ขอย้ำเลย เหมาะแก่การใช้สำหรับหน้าร้อนไปทะเลอันนี้เพราะว่าโอเคไม่มีปัญหา อาจจะไม่เหมาะกับหน้าฝนสักเท่าไหร่นะคะ ก็หวังว่า จะทำให้ทุกคนตัดสินใจได้ง่าย แล้วมาดูกันนะคะว่า คลิปหน้าสำหรับการรีวิวเต็นท์จะมารีวิวเต็นท์อะไรกันนะคะ รีวิวก็จบเพียงเท่านี้นะคะพอขอฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของเรานะคะ ทั้ง YouTube และเพจ Gowithus ป่ะด้วยนะคะ แล้วมาดูกันว่า คลิปหน้าเราจะมีอะไรมารีวิวกันนะคะ บ๊ายบาย